ฮึบ ถึงเวลาเอามันไปขายแล้วนะฮะใช่เลยครับฉันบอกแกเมื่อ part ที่แล้วใช่ไหมล่ะว่า ฉันจะให้แกอยู่กับเพื่อนๆได้แค่อีกหนึ่งวัน วันนี้แล้วสินะเราจะเอามันไปขายแล้วนะครับเพราะว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วทั่วตัว แล้วก็นี่ไงมันยังมีอีกเยอะเลยลูกไก่ที่ ยังไม่โตเต็มที่ซึ่งถ้าเกิดผมอยากให้มันโตแบบทีเดียวแบบเยอะๆเลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้เนอะก็ต้องรออ่ะแต่ว่านั่นแหละไม่เป็นไรฉันเอาตัวนี้ไปขายก่อนก็ได้ ซิงๆกันหน่อยเพื่อน50เหรียญตอนนี้เศษตังก็เอา <laughs> เงี้ยวเงี้ยว อุ้ยเอ้ย ถ้ามึงจะดิฟขนาดนี้มึงเอารถกูลงคลองเลยก็ได้นะป่าล้อเล่นล้อเล่นเอาละครับเอาไก่มาขายครับตัวเดียวมันบอกมีแค่ฉันงั้นเหรอไม่มีตัวอื่นอีกเหรอมีแค่เองนี่แหละ ไปเลยตัวหนึ่งก่อน แม่ค้าครับเอามาขายครับไก่ ไปเลย ดูซิตัวละ50เหรียญเอ้ย เดี๋ยว ตัวผู้นี่ว่า ไอ้นี่มันตัวผู้ครับเฮ้ย ตัวผู้เนี่ยผมจำได้ว่าผมซื้อมานะแค่2ตัวแล้วก็เป็นตัวสีดำล้วนด้วยแต่ว่าไอ้นี่เป็นตัวสีขาวก็แสดงว่าเป็นตัวลูกมันที่เป็นตัวผู้ <gasps> ไม่ขายแล้ว <laughs> ฉันเปลี่ยนใจฮะนี่ฉันจะได้กลับไปหาเพื่อนๆแล้วเหรอใช่แล้วแกจะต้องไปสืบพันธุ์ต่อ วิได้ปีด้วยใช่จงดีใจซะแกรอดตาย <laughs> ผมลืมดูหงอนมันเลยว่าหงอนมันไอ้นั่นนี่ว่าสีแดง ไก่ตัวผู้ ส่วนตัวเมียนี่รู้สึกว่ามันจะไม่มีหงอนหรือเปล่านี่ไงโอเคตอนนี้เรามีอยู่119เหรียญเราจะซื้อกระสอบข้าวเพิ่มครับเพราะว่า มันต้องใช้เยอะนะครับ เอาอีกสัก3กระสอบเลยนี่แน่ จัดไป วันนี้เราแค่จะมาซื้อกระสอบก็พอนะครับแกรอดตัวจากการเป็นไก่ KFC ให้กับผู้พันไปนะ คือผมไม่นึกว่ามันเป็นตัวผู้เลยไงถ้าเกิดเป็นตัวเมียนี่เอาไปขายแน่นอนนะเพราะว่าราคาจะถูกไงแต่ว่าตัวผู้เนี่ยคือถ้าเราซื้อมันจะราคาตั้ง250เหรียญ ว้า พวกแกจงดีใจซะฉันพาเพื่อนๆแกกลับมาแล้วเพื่อนๆแกจะไม่ตายกลายเป็นไก่ KFC แต่ว่าฉันจะไม่ให้แกเจอเพื่อนๆหรอกแกต้องไปอยู่เอ้ยไม่ได้สิตรงนี้มันตัวเมียซึ่งพวกเขาน่ะของขาดกันอยู่รับรองว่าแกเหนื่อยแน่ ก็อย่างนั้นแหละนะเราไม่เอาไว้ในกรงตัวเมีย <laughs> ประเดี๋ยวโดนโซยเฮ้ย ตัวมีสองตัว นี่ตัวสีเหลืองกับตัวสีขาว เจ๋งครับว่าแต่ตัวผู้หรือตัวเมียขอดูก่อน ตัวเมีย2ตัวเลยแสดงว่าตัวผู้นี่มันเกิดยากแน่ๆเลยว่ะติด critical ปี้ก็จะเกิดตัวผู้ <laughs> งั้นผมว่า เอาตัวเมียไปขายแล้วกันไป กูคือตัวตายตัวแทนสินะใช่แล้วมันต้องมีคนต้องถูกขายในวันนี้ ไม่สิต้องพูดว่าตัวที่ถูกขายลาก่อนเพื่อนๆฉันเป็นตัวแทนของมันไอ้ผู้ชายตัวนั้นมันขายฉันมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่อยากจะขยายพันธุ์สัตว์เพิ่ม มันเหนื่อยข้าวหมดเห็นผมอ่านในคอมเมนต์นี่เห็นเขาบอกว่าข้าวเนี่ยเราสามารถใส่ซ้อนเข้าไปได้นะครับ ซ้อนได้เหรอ อ๋อ เออใช่จริงด้วยว่าคือมันจะค่อยๆเพิ่มมานะครับคือไอตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันใส่ซ้อนกันไม่ได้ สรุปเราใส่ซ้อนกันได้โดยที่ว่าข้าวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนี่ไง นั่นแหละ เยสเดอร์โคลามัสเดี๋ยวเฮ้ยแกก็ไม่อยากอยู่กันเลย นี่แน่แล้วก็ตัวเมียอีกตัวหนึ่ง มานี่ไม่เด้เรางดการสืบพันธุ์ไว้เพียงเท่านี้ นะครับไม่งั้นละก็เหนื่อย <laughs> นี่มันตัวผู้หรือตัวเมียอีกตัวมีงอนตัวผู้มีอยู่2ตัวนะครับ หวังว่าพวกแกคงจะไม่ปี้กันเองใช่ไหม ก็คงจะไม่ฉันหวังไว้นะ ว่าพวกแกคงจะไม่ปี้กันเองแล้วก็กระสอบข้าวเอาไปเติมที่โรงเลี้ยงหมูด้วยครับเลี้ยงเพิ่มด้วยไปมีข้าวมาเพิ่มแล้วหมดพอดีด้วยนี่เนี่ยใส่เพิ่มเนื่องจากกรงนี้นี่ก็ มีสัตว์เยอะเหมือนกันอุ้ยข้าวหมดเลยเหรอ ใส่ไปหมดแล้วว่ะเหลืออีกหนึ่งกระสอบ โอ้โห คืออย่างที่บอกครับว่าสัตว์เยอะภาระเยอะขึ้น ยังไงมันก็ค่อยเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิด คือตอนแรกผมมองไม่เห็นไงผมนึกว่ามันเพิ่มแบบทีเดียวเลยแบบเพิ่มมาปุ๊บปั๊บเลยไม่นะมันค่อยๆแบบเพิ่มขึ้นมาก็เลยดูไม่ออกว่ามันเพิ่มหรือเปล่าแต่ที่แน่ตอนนี้เนี่ยก็เอาไปขาย เพื่อนๆแกน่ะถ้าโตเมื่อไหร่ก็ได้ไปอยู่กับพวกแกเองกันแหละส่วนพวกแกก็ไปอยู่ร้านไก่ KFC ก่อนละกัน อุ๊ยเมื่อกี้เช็คแล้วน้ำมันจะหมดแล้วอะครับเอาแล้วสงสัยผมต้องเอาไก่ไอ้พวกนี้เนี่ยไปเติมน้ำมันก่อน <laughs> ไก่บอกพวกกูมีค่าแค่ค่าเติมน้ำมันเหรอน่าถือว่าทำให้ฉันเนี่ยมีทุนในการขนส่งต่อไปไปเลย100เหรียญเซล มีค่าเติมมันแล้วอะครับ100เหรียญจากการขายไก่2ตัว มันไม่ได้สิคือแค่100เดียวเนี่ยมันได้แค่ในถังนี้ละมั้งในถังเนี่ยผมต้องให้เติมเต็มรถด้วยเพราะงั้นถึงเวลาล่าสัตว์อีกแล้วสินะ ตอนนี้สัตว์คงคิดว่าแม่งพวกกูจะสูญพันธุ์หมดแล้วเนี่ยมึงหยุดล่าสักวันได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้พอดีชีวิตมันต้องเดินหน้าตังก็ต้องหา นั่นไง แกก็อยู่ที่เดิมให้ข้าเลย <laughs> มันบอกก็กูเกิดตรงนี้ไง กูจะแค้นผู้พัฒนาเกมมากเลย ลืม reload คือตอนเข้าเกมทุกครั้งทำไมมึงไม่ reload ให้กูไปเลยล่ะเนี่ยกูต้อง reload อีกทุกครั้ง เฮ้ยเปียกเปียก ต้อง3นัด one shot one kill อะครับแต่นี่ three shot one kill แล้วก็ต้องรีบๆล่าด้วยนะครับเพราะตอนนี้น้ำมันเรา <laughs> ทั้งหมดกลางทางนี่บอกเลยไม่ตลก ทำไมล่ะวิ่งไปตรงนี้ครับ gas station วิ่งแบกถังเลยนะแล้วก็วิ่งกลับมา เติมใช่ครับตาแทบแตกแน่นอนขับรถน่ะมันไวแต่ให้วิ่งไปนี่ไม่เอาแน่นอน วางแป๊บถัง ชิบหายแล้ววางได้เนอะวางได้แล้วก็แหละซิงแงต่อไปก็ไปล่าหมีมี เมื่อกี้เห็นแวบๆเฮ้ย พวกแกอย่ามาโผล่ผ่านสายตาฉัน เพราะไม่อย่างนั้นพวกแกจะต้องมาอยู่ท้ายรถกระบะฉัน <laughs> พวกแกจะไม่มีสิทธิ์บ่นหรือสิทธิ์เถียงอะไร แต่กูจะบ่นเรื่องรถเนี่ยแม่งขับยาก ขับโคตรยากเลยครับอะไรก็ไม่รู้น้องหมี มาเป็นตัวตายตัวแทนหน่อย ยิงเรียกเอี้ยอ้าวเอาไอ้ อุ๊ยยิงพลาดเอี้ยมีแค่ตัวเดียวเหรอ ไปเรียกเพื่อนแกมาสิอีกตัวนึงอ่ะฉันรู้ว่าตรงนี้มันมี2ตัวไปเรียกมาอีกตัวนึง ช่างเป็นหมีที่ใจเด็ดเดี่ยวจริงๆไม่ยอมขายเพื่อนด้วยนะกูตายแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหน แล้วเข้าก่อนที่ฟ้าจะมืดกูไม่อยากโดนมึงขย้ำตอนค่ำๆหรอกนะ <laughs> เพราะงั้นรีบโผล่มา เฮ้ยมันเดี๋ยว เสียงน้ำตกนึกว่าเสียงหมีแบบมาเป็นสิบตัวอะไรอย่างงี้แล้วก็ลุมเฮกันเหมือนในเรื่อง300อ่ะวิ่งถือโล่แล้วก็มาไล่เสียบกูสุดแสะสุดแสะ เสียงน้ำตก อีกตัวหนึ่งมันไม่ยอมโผล่มาว่ะครับพอมารู้ว่าเพื่อนมันถูกฆ่ามันแอบเนียนเลยนะ งั้นก็ เอ๊ะ2ตัวกันก็ได้กวางหนึ่งหมีหนึ่งแย่ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราเก็บเนื้อแล้วเราวางแบบไม่ต้องจัดเรียงเลยล่ะเนี่ยเปลี่ยนเป็นปืนแล้วก็วางไว้แบบเนี้ย มันจะได้หรือเปล่าวะเพราะว่าการจัดเรียงเนี่ย มันจะต้องวางเอาให้มันเป็นสีเขียวแล้วมันจะลำบากไงแล้วถ้าเกิดเราวางแบบนี้ไปเลยล่ะเนี่ย แบบสเปซสปะไปเลยครับโดยที่ไม่ต้องเอามาวางเอาให้มันตรงล็อกอยู่นะ ยังเหนื่อย ฮะแล้วก็ลองขับดูว่าเนื้อมันจะไปตามเราหรือเปล่า อ้าว <laughs> อ้าวแล้วรถกระบะ กูมีประตูท้ายรถเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อกันของหล่นไม่ใช่หรอ เอ้าสรุปมันทำไม่ได้มันต้องวางล็อกเอาไว้เว้ย นึกว่าจะโกงเกมซะแล้วเชียร์ โอ้โกงไม่ได้ครับรถบอก <laughs> ต้องซื้อคันที่ดีกว่าฉันยังไงล่ะได้เดี๋ยวกูซื้อคันที่ดีกว่านี้เดี๋ยวกูจะขายมึงแหมตอนแรกนึกว่าจะโกงซะหน่อยแบบโกงแบบว่าเราจะวางแบบเนียนๆอะวางแบบไม่ต้องจัดเรียง <laughs> วางไม่ได้ วาย มืดแล้วด้วย หลอนจังเลยอ่ะขับกลับก่อนดีกว่าเอาไปขายแป๊บตอนแรกว่าไม่อยากจะเติมมันตอนกลางคืนเนี่ยแต่ดูจากหลอดน้ำมันแล้วสทางเราจะไม่เหลือพอจะขับกลับบ้านเพราะงั้นก็เดี๋ยวไปขายเนื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันเลยแล้วกันไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องเดินกลับบ้านนะแล้วเดินกลางคืนนี้เจอ Slender Man แน่นอน เดี๋ยวมันทำภาพจอกูช็อตไม่ได้ ต้องไปเติมมันด้วย นี่แน่ จอดแบบดีๆขนง่ายๆโอเคไหมฮะสำหรับคอมเมนต์นะครับ ป้าผมดูมา7 part แล้วป้าเล่นแต่โทรศัพท์อ่ะป้าไม่กลัวเสียสายตามั้งเหรอเฮ้แล้วมึงเนี่ยไม่กลัวโดนจับเหรอมึงล่าแต่หมีกับกวางเนี่ย ขายเนื้อเอาไว้เจ๊ลอยครับคนละเนื้อ245เป็น374ยังพอมีเศษตังค์เล็กๆน้อยๆผมว่าจะซื้อวัวมาเลี้ยงด้วยเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวรอเก็บตังค์ก่อน650เหรียญ น่าสนใจว่าจะซื้อวัวมาเลี้ยงแล้วก็เราต้องขยายโรงนาเราด้วยนะครับเอาให้มันมีรั้วนะล้อมรอบเอาไว้เพื่อจะเลี้ยงสัตว์แบบเปิดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพวกหมูเครียดตายอ่ะแบบ พวกกูไม่ได้ออกจากโรงนานี่เลยอ่ะปวดหัวจะตายอยู่แล้วความกดดันมีสูงเดี๋ยวตายเอาไม่ได้ครับ ซื้อข้าวเพิ่มด้วยซะหน่อยด้วยครับไม่ได้พอดี <laughs> มันหมดไวเกินคือเราเอาไปเติมแปลงละ3กระสอบนี่ก็เกลี้ยงแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวซื้อมาอีกสัก3ป้าครับป้า ปิดร้าน <laughs> close อีป้าเมื่อกี้กูเดินออกมา3 วิเองตามเวลาสิหนูแล้วมึงก็ยังไม่ได้นอนเลยขอเรียกแม่งอีป้า มึงให้กูปล้นร้านมึงนะ เฮ้ยยิงทะลุ ไปแม่งมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยมึงไม่ทะลุด้วยเหรอไม่กูทำมาจากไวเบเนียมมึงเอามาจากวากันดา <laughs> อีป้า โว้ย กูไปก็ได้ อีป้ามันล็อกหนีเลยว่ะไม่ยอมขายข้าว เฮ้ยช่างเถอะค่อยมาซื้อตอนเช้าก็ได้ วันนี้รอดไปนะป้าเดี๋ยว สักวันกูจะปล้นร้านมึง เพิ่งออกมาจากร้านมันได้แป๊บๆเองมันปิดอัดหน้าเลยอีป้า ทำกันได้ลงคอ คนค้าคนขาย ขับทางลัดละกันนี่แน่ ทางลัดซึ่งจะอนาถหน่อย รถกู ไม่ ช่วยด้วย ดูน้ำมันด้วยน้ำมันกูจะหมดแล้วอีพวกก้อนหินนรกอย่ามาขวางฉัน โอ้ย ขึ้นไปขึ้นได้ไหมขึ้น อึ๊บเร็วเข้าอีกนิดนึงจะถึงปั๊มแล้วอย่ามาตายหน้าปั๊มนะกูจะแค้นใจมาก อย่าให้น้ำมัน อีกนิดนึง อ้าวลองขึ้นไปอีกชิบหายละจะสูงไปไหนวะเนี่ย ไม่กูไม่อยากเดินกลับบ้าน กูไม่อยากเดินเอาถังไปเติมปั๊มแล้วก็วิ่งกลับมามันมืดร้อนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงน้ำมันจะหมดแล้วจะถึงปั๊มแล้วด้วย โอ้ อุคาปั๊มดูน้ำมัน เขาจิ๋วเฉียด เติมใส่ถังก่อนกด เกื้อโดนถังรีดซับ เติมเต็มถังนี้เนี่ย40เหรียญโอ้เยอะจังวะเนี่ย40กูขายไก่ทั้งตัวนึงแน่40ได้เศษคืนมาอีก10บาท แต่ว่า เราจำเป็น <laughs> ตอนนี้จำเป็นบ่นไปเพื่ออะไร ถอยเสียบน้ำมันแป๊บ ถอยเติมมัน น้ำมันเต็มถังราคาเท่าไหร่คงไม่ใช่40เหรียญด้วยนะ เพราะว่า วันนี้จ่ายค่ามันทีเดียว34ก็เกือบเต็มถังเลยดิ34เหรียญแน่ เอาเฮ้ได้อยู่ครับได้อยู่ วันนี้หมดไป เกือบ80เหรียญนะครับกับค่าน้ำมัน <laughs> แต่ก็ต้องใช้ไงมันต้องใช้ เอาละกลับบ้านเดี๋ยวเอาไก่ไปขายเดี๋ยวไปดูไก่ด้วยว่ามีตัวโตบ้างหรือยัง โอ้ย เอา โอ้ย oh my gosh โอ้ย ว้ายวิ่งกลับบ้านดีไหมเนี่ย ติดเชื้ออะไรหินนะว้า ว้าตี 2เลย <laughs> กว่าจะถึงบ้านตี 2แล้วเธอมีลูกเป็นเมียเนี่ยเมียคงถามเธอไปทำอะไรมาทำไมกลับดึกขนาดนี้บอกอ๋อไปเติมน้ำมันจะเมียจ๋ามึงเติมตี 2นี่นะโกหกให้มันเนียนหน่อยสิกูเติมน้ำมันจริงกูหลงป่าด้วยเนี่ย แล้วก็มาดูไก่สิตัวไหนโตแล้วบ้างหรือยัง โอ้ตัวนี้พร้อมขายเลยนี่นี่ไงหนึ่งตัว มันโตมาอีกเอ้ยอีก2ตัวนี่ไง ไอเนี่ยหัวงอนเล็ก ตัวเมีย2ตัวเลยครับแล้วก็ตัวผู้ตรงนี้โอ้โห อุ้ยโตมาอีก5ตัว เย็ดโด ตัวผู้อีกหนึ่งเฮ้ยแต่ว่าตัวผู้นี่ เหมือนจะได้มาแค่ตัวหนึ่งนะ คือไก่ที่โตรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ8ตัวครับแต่ว่าใน8ตัวนี้เนี่ย มีตัวผู้อยู่แค่ตัวเดียวก็แสดงว่าตัวผู้เนี่ยคือ ได้ยากของ rare item <laughs> แกคือของ rare item สินะสรุปก็คือไก่ตัวผู้ที่ฟักออกมาเป็นไข่เนี่ยจะได้ยากนะแต่ว่ามันก็มีนะครับเนี่ย เยดโดของ rare item ได้มาตัวหนึ่งว่ะคุณผู้ชม ดีแล้วส่วนหมูก็ แกล้งหลับแกล้งหลับแกกำลังคิดแผนแหกคุกสินะเฮ้ยน้ำหมดด้วยเดี๋ยวเติมน้ำตอนมันหลับนี่แหละผมจะเติมน้ำก่อนเลยละกันนะครับแป๊บหนึ่ง เติมเอาให้เต็มไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเปิดกรงเนี่ยเดี๋ยวมันจะยุ่งยากอีกเพราะงั้นตอนมันนอนนี่แหละแอบเติมแอบเติม <laughs> นี่ไงมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดถ้าไม่สังเกตนี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ยโอ้ยตี 4แล้ว คืนนี้คงไม่ได้นอนแล้วแน่ๆเลยอะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อสัตว์เลี้ยงของเราให้มันอยู่ยงคงกระพันยาวๆหน่อย แล้วลืมซื้อแทงน้ำเฮ้ยถังน้ำมาด้วย ลืมซื้อถังน้ำว้ายขี้ลอยได้จะแปะหน้ากูแล้ว delete แป๊บ ยี่ขี้ยังเยอะ เอาละครับ ผมไม่กล้าหยิบไข่มันตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าต่อให้มันหลับเนี่ยพอเราหยิบไข่ปุ๊บแม่งมันจะละเมอขึ้นมาจิกเราบอกเลยไอ้พวกไก่วินตะไลนี่ เพราะงั้นไม่หยิบไข่มันดีกว่าเดี๋ยวรอให้มันโตเอาให้เยอะๆแล้วก็เราค่อยขาย เติมน้ำครับเติมน้ำ ยังนอนอยู่ดีมีสุขเนอะเดี๋ยวเติมข้าวด้วยเติมข้าว เติมข้าวแม่งเอ้ยแดกกันเยอะ พวกเอ็งนี่กินโปรๆหน่อย เฮ้ยคืนแดงเดือดชิบหายแล้วคุณผู้ชมซอมบี้มา คนละเกมจะเช้าแล้วสินะ ท้องฟ้านี่มัน ทำให้ฉันหวั่นไหวเหลือเกิน <laughs> นึกถึงข้ามเกมเลยทีเดียว หมุนแป๊บ เนี่ยมันเหนื่อยไงคือมันต้องเติมน้ำแบบทุรักทุเรแต่ว่าถ้าเราซื้อมาแบบเป็นถังเนี่ยผมว่าจะเติมได้เร็วแล้วก็เติมได้ง่ายกว่านี้เยอะ นะเพราะว่าไอ้บ่อน้ำตรงนี้เนี่ยก็คือมันดีตรงที่ว่ามันเติมได้เรื่อยๆเรื่อยๆลิ้นพัน ซึ่งเราเป็นคนขี้เกียจซะด้วยสิ <laughs> โรงงานซื้อถังเลยก็ดีเหมือนกันนะครับราคาก็ถูกด้วยนี่ใช่ป่ะ ไม่แพงเท่าไหร่ เอาละ ตอนมันนอน เฮ้ย ให้กูนอนก่อนได้ไหมก่อนที่มึงจะเอากูไปขายเนี่ยเดี๋ยวกูก็เตะยอดหน้าหรอกตอนนี้ตีนกูสั่นแล้วเนี่ย <laughs> มาอยู่ใกล้ๆตีนกูสิโทษนะน้องพอดีวอนตังตอนนี้วอนตังพี่จะซื้อวัวเอามาเลี้ยง ส่วนถังน้ำมันตั้งตรงนี้แหละ คือน้ำมันเราเอาไปเติมแล้วเพราะงั้นไม่ต้องใช้ถังตอนนี้ แล้วก็อีก2ตัว เฮ้ยไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย อย่างน้อยๆก็ขอลาไม่มี4ตัวว่าที่ผมเห็นเนี่ยไก่ตัวเมียเอาไปขาย ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ อย่างน้อยก็ปล่อยให้กูได้สืบพันธุ์เถอะไม่เรามีอีก2ตัวที่อยู่ตรงนู้น <laughs> ที่อยู่ในโรงเลี้ยงหมูเพราะงั้นพวกแกเป็นตัวใหม่ หรือว่า เรา เอาตัวเก่าไปขาย ดีกว่าไหม ดีเอางั้นก็ดีไปเฮ้ยฉันเป็นแม่พันธุ์ที่อยู่มานานนะใช่และแกก็อาจจะใกล้ตายแล้วด้วย <laughs> เอาไปขายก่อนที่แกจะตายอ่ะเฮ้ยเอาตัวสีเหลืองด้วยผมต้องเอาสีเหลืองสลับกับตัวสีขาวนะครับเพราะว่าลูกไก่เนี่ยผมชอบตัวสีเหลืองไงดูดีน่ารัก แต่ว่าพอโตมาทำไมมันเป็นสีขี้วะเนี่ย มันไม่ใช่สีเหลืองแบบเหลืองสนิทอ่ะสีขี้ ฉันก็อยู่มานานนะใช่แต่ก็อยู่ได้อีกไม่นานแล้วแหละ สรุปได้มา4ตัวเดี๋ยวเราจะเอาไปขายเสร็จแล้วก็ไปล่าสัตว์พอล่าสัตว์เสร็จแล้วก็เราจะซื้อถังน้ำนะครับแล้วก็เราจะสะสมเงินเนี่ยเพื่อซื้อวัวแล้วก็เอาวัวเนี่ยมาเลี้ยงนะแล้วก็ลองมารีดนมดู แล้วก็จะลองดูว่าวัวเนี่ยจะขายได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยต้องพูดว่านมวัวนะว่ามันจะขายได้ราคาเท่าไหร่ซึ่งถ้าราคามันดีกว่าหมูหรือว่าไก่นี่เราอาจจะต้อง โละไก่ทิ้งนะฮะใช่แล้วก็จะเลี้ยงวัวแทนอ้ว วายขับรถก็สะทุนเนี่ยเอาละถึงเวลาไปเป็นไก่ KFC กันแล้วนะพวกนาย4ตัว เอ้ยต้องพูดว่าพวกเธอสิถ้าเกิดกูตายเมื่อไหร่กูขอให้มึงมาแดกกูแล้วกันนะแล้วกูจะให้มึงขี้แตกโทษทีพี่ไม่ชอบกินไก่อะ พี่ชอบกินเนื้อหมู ว้ามีร้องด้วย <laughs> ร้องประท้วงบอกมึงจำไว้เลย นี่แน่ เอามาขายอีก4ตัวลูกไก่ขายผมมันก็คุ้มดีนะ ได้มา200อ่ะตอนนี้นี่ไง200เหรียญ เยอะ500แล้วแบบชิวๆ แต่ว่า ดูกระติกน้ำหน่อยสิ30นี่ไงโคตรถูกครับถูกแสนถูก พอๆกับข้าวเลยอะซื้อสัก2แล้วก็ข้าวอีก2ได้อยู่1 2 1 2 120เช็คเอา จัดไป ส่วนวัวตัว650เดี๋ยวล่าสัตว์อีกสักประมาณ 3-4 ตัว นะแล้วก็ค่อยซื้อวัวแล้วก็ตัวรีดนม135กระสุนปืนด้วย ผมต้องทำ เขาเรียกว่ารั้วด้วยที่บ้านน่ะผมต้องทำรั้วด้วย ซึ่งก็อีก150เหรียญ นะโดยรวมคือบานเลยใช้ซับบานตะไทยเดี๋ยวไอ้ถังนี่เดี๋ยวมันเอามารวมกัน ตรงนี้คือถังที่หมดแล้วตั้งไว้ตรงนี้แหละเป็นขยะนะครับร้านกูไปที่ทิ้งขยะสินะก็ไม่เชิงเจ๊ ผมแค่ตั้งไว้ <laughs> นับตั้งไว้นั่นแหละที่มึงตั้งไว้คือมึงไม่เอาแล้วไงมันก็เรียกว่าเป็นขยะอ่ะย้ายนี่แน่เก็บกระสุน ปึ๊บแล้วก็ดูปืนสิ78นัดโอ้โหคงจะมันกันแหละวันนี้ เอาละ กวางมันจะเกิดวันต่อวันเลยนะเพราะงั้น กวางเนี่ยต้องหาสัก2ตัวแล้วก็มีอีก2บอกเลยว่าคุ้มแต่ว่านะถ้าเกิดไม่เจอก็คืออย่างน้อยๆคือต้องเจอตัวหนึ่งอะ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันจะชอบแอบเนียน หรือมันยังไม่เกิดวะตอนนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้นอน เฮ้ยกวางเฮ้อเฮ้อ อุ้ยโอ้ my god ย่างจุกเยโด เอื้อ อ้าว นัดสุดท้ายพอดีตาย หลบไปพ้นโลกถึงเวลาชำแหละ เสะหมีนั่นไงอีกตัวหนึ่ง มันบอกเมื่อวานฉันอุตส่าห์แอบแล้วมันยังกลับมาอีกใช่แล้วฉันจะกลับมาดูพวกแกนี่แหละทุกวัน ว่าเกิดกันหรือเดี๋ยวอีกนัดหนึ่งโอ้ยเจ็บ มันไม่ตาย มันไม่ยอมวิ่งมาหาผมด้วย เฮ้ยนายเปรี้ยงนี่แน่แสะเอาละฉันขออีกประมาณสัก2ตัวกำลังดีเลยอ่ะเพราะตอนนี้ฉันต้องการตังค์แบบจำนวนมากเพื่อซื้อวัว ซื้อที่เลี้ยงวัวคอกวัวรั้ววัวที่รีดนมวัว หมีบอกโอ้โหพวกกูตายเพื่อให้มึงเอาไปเลี้ยงวัวเนี่ยนะอย่างคุ้มเลยอีดากเอานี่เนาะเอื้อเอื้อ ยิงตูด <laughs> ตูดบิด เล่นเอาตูดสะบัดเลยแล้วก็แล่เนื้อเอาไปขาย น่าจะได้มาประมาณตอนนี้300ครับที่ตัวเรามีอีก300เราต้องการอีกประมาณ3ตัว ประมาณ3ตัวถึงจะพอดีในการสร้างรั้วด้วยแต่ว่าถ้าเกิดหายากจริงๆเนี่ยก็อีกสัก2ก็ได้ก็คือต้องมีที่รีดนมแล้วก็วัวอีกตัวหนึ่ง ได้อยู่ไปหาอีก2ตัวแต่ว่าถ้าจะให้ดีๆเลยก็3ตัว ถ้าเจอปุ๊บเมื่อไหร่นี่เราจะทำธุรกิจเลี้ยงวัวกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่รู้จะได้กำไรดีหรือเปล่านะเพราะไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าถ้าได้กำไรดีกว่านี่ ผมก็คิดว่าอาจจะเลี้ยงยาวๆอ่ะ แต่ก็ไม่รู้นะหาก่อน สัตว์ที่จะมาสังเวยให้กับตัง <laughs> ตังของฉัน ฉันรู้ว่าพวกแกกำลังแอบเฮ้ยนั่นใช่หรือเปล่า ขยับสักนิดสิ เฮ้ยใช่ <laughs> ว้าว ว้าย มานี่มันวิ่งหนีเอื้อ เอื้อ อุ้ยต้นไม้บังเอื้อเอื้อ เฮ้ยกวางด้วยกวางกวางกวางอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วเข้า reload เป็นชาติเลยนะอีดอก เอื้ออุ้ย reload หมดแม็กพอดีไม่ ไม่อย่าวิ่งไปไกลกูเหนื่อย สุนัขจิ้งจอกด้วยโอ้โหตัดหน้ายังเยอะ เอื้อ มึงมาชุมนุมอะไรกันเนี่ยโคตรเยอะเลยอะทั้งหมีทั้งหมาทั้งกวางครบสัตว์ในเกมเลยเนี่ย ถึงเวลาเอาเนื้อไปขายได้มาโคตรเยอะครับ กำไรดีกว่าที่คิด วันนี้ แต่ไม่รู้ว่าจุพอในรอบเดียวหรือเปล่าเนี่ย ต้องเหนื่อยกับการจัดวางเนื้ออีกแล้ว
2 hours later.
แงวป้ามึงอย่าปิดร้านอัดหน้ากูอีกนะป้า วันนี้เอามาขายเยอะอีบ้าคงคิดว่าชิบหายแล้ววันนี้ ว่าจะปิดเลยไม่ทันมันมาแล้วคือมันก็มีเวลาบอกอยู่นะเนี่ยร้านปิดกี่ทุ่มกี่ทุ่ม
3 hours later.
เอาไป เอาไปเลยป้า ขายหมดสติ ได้มาเจอ <laughs> นี่มันหมูตัวนึงเลยนี่ว่า แบบโตเต็มที่ด้วยนะ 1,000 ว่ะครับเย็ดโดโคล่ามาร์ชแมวน้ำ5ตัวเดี๋ยวซื้อวัวก่อน จึ๊บ1ตัว650กับถังรีดนมอีก1ปุ๊บ700ยังมีเศษเหลืออีกด้วย อีก255 <laughs> ได้แล้วอุ้ยถังแม่งโคตรใหญ่คนพอไหมเนี่ยแต่ว่าต้องวางเอาไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันให้ขนวัวตัวแรกก่อนแน่ๆมันจะขนพอไหมวะเนี่ยวัวตัวหนึ่งผัวมันน่าจะเต็มคันรถเลยมั้งแล้วนี่ยังกระสอบอีกถังน้ำอีก2ผมว่าต้อง2รอบแน่ๆเลยว่ะ อีป้าบอกรีบกลับนะอีดอกฝนตกแล้วกูจะปิดร้านไม่ต้องไล่หรอกป้าไปอยู่แล้ว ไหนวัววะ จะหนีเขาไปเหรอมันบอกไม่นะฉันไม่อยากเป็นทาสมันก็จะหนีฉันไปไหนไม่พ้นหรอกมันนี่จูไม่แล้วก็ใส่ เฮ้ยยังจุได้อยู่ครับยังจุได้อยู่นี่ไง ยังดีเนี่ยที่ยังพอมีพื้นที่ ให้ยัดเยียดวัวบอกอึดอัดอะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะเลี้ยงแกแบบดีๆเลยแหละเพราะว่าค่าตัวแกโคตรแพง ตัว600ตรงนี้จะได้อีก2กระสอบ แม่มีรถกระบะนี่มันดีจริงๆเลยครับ ขนได้เยอะๆ เฮ้ยถังวางได้พอดี ไปน้องปีน เอ้ยสะกิดนิดเดียวมึงจะเสียไปไหนเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เห็นเปล่าก้อนหินมึงเก่งเฮ้ยเฮ้ยวัวโดดอ้าวชิบหายกูลากวัวมาแล้ว <laughs> วัวบอกกูไม่อยากไปกับรถมึง ขนาดนั้นเลยเลยอ่ะกูลากไปทั้งอย่างเงี้ย ไปน้องจูง อ้าวดินดินดินเอ้ยนึกว่าตายซะแล้ว เอาลงนาอยู่นู่นนี่ว่ะ ชิบหายแล้วขึ้นใหม่ก่อนขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ไม่ได้นี่ว่ามันต้องโอ้โห ถ้าเกิดให้ผมเลือกขนย้ายของนะผม ยอมวิ่งไปดีกว่ากูเหนื่อย มานี่มานี่ข้าวยังเหลืออยู่ดียังไม่หมดยังไม่หมดพอหมูนอนอันนี้มึงนอนหรือตายเนี่ย เรามีแขกพิเศษรับเชิญนะครับพวกเราต้อนรับมันหน่อยแล้ว ขอโทษนะพอดีพวกมันง่วงนอน ส่วนเองก็ไม่ต้องปิดนี่แน่ หันหลังกลับไปนอนซะพอดีวันนี้มืดแล้วก็เดี๋ยวค่อยแนะนำพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ ไปนอนก่อนครับฝนหยุดตกได้ก็ดีคือ part หนึ่งในเกมผมเนี่ยมันต้องตกสักครั้งนึงไอ้โคตรวี <laughs> โคตรวีเลย อีฝนนรกนอนละ ตื่นไปดูสิตายยัง ใจเย็นเพิ่งซื้อมาจะให้มันตายเลยเหรอพวกเองโตมาหนึ่งตัวแค่ตัวเดียวเหรอสองอ๋อไม่ไอ้นี่มันตัวผู้สีขาว ส่วนหมู นี่ไง เนี่ยขนาดต่างกันเยอะเลยดูดิคนละเรื่อง แต่ว่าเองเนี่ยกินกินซะบ้างนะ กลัวมันตายซะก่อน ส่วนวัวนี่ผมว่าเดี๋ยวค่อยจัดการแล้วกันนะ ตอนนี้ขอโกยขี้ก่อนเอาล่ะจากนั้นเราจะเลี้ยงแบบเปิดแล้วนะแบบฟาร์มเปิดให้พวกเองนี่ได้มีอิสระกันบ้างเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเริ่มแออัดแล้วใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้น ฉันจะขยายรั้วตรงนี้แล้วนะ ให้พวกแกได้มีอิสระมากขึ้นอีก150เหรียญยอมใจหน่อย ลงอกคุณว่าต้องมาสร้างเองอีก <laughs> ลงอกไปเปลาะหนึ่งเอาล่ะเชิญเลยครับสู่แดนสวรรค์วิมานในการเดิน ก็ยังดีกว่าอยู่แต่ที่โรงนาใช่ไหมล่ะ นี่ไง มีที่เปิดด้วยนะ มีทางออกด้วยนะแต่กูไม่พูดมึงออกหรอกปิดปิดครับปิดก็โอเคมันก็สลับเกม Ranch Simulator นะครับเดี๋ยวเอาไว้part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมารีดนมวัวดูนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่านะ แล้วต้องทำยังไงนะครับโอเคก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ save แป๊บ